สบายดีทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วเนาะเจอกันกับน้องรถทีสองน้องโรจนานรองซานตอนนี้อยู่ที่คิวรถใายเนือจะกลับรองซานอีกแล้วเนาะทุกคนหากกลับมาได้ประมาณสองสามมือเนาะพอดีเมื่อนี้บอดด้เฮียนหนังสือเนาะเมื่อนี้เป็นมือวันศุกร์บได้เฮียนหนังสือรถไปเลยว่าจะกลับบ้านพร้อมแม่บางเลยเมื่อนี้แม่บางก็จะกลับนําเนาะประมาณวันคิดต่แหรงรถจะกลับมาเวียงเพราะว่าตอนวันจันทร์ มันจันได้กลับมาเข้าโรงเรียนคือเ่าพักอยู่สามมือก็เลยว่ากลับบ้านบม่ได้เห็อย่างลยว่ากลับบ้านนรกคนกลับพ่อมแม่บางเลยแม่บางกับกลับพร้อมกันแม่บางมาได้ประมาณสามมือละตอนนี้อยู่ที่คิวรถใสเหนือกําลังท้าให้รถออกประมาณเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งนอรถออกเนาะตอนนี้กําลังทา้าก็ใกล้สิฮอดละอีกจะน้อยรถก็จะออกละ แม่บางมาเวียงได้จากมือล่ะ3มือล้วได้3มือ3คืนแล้ววันนี้กําลังจะมาอกําลังจะหลับบ้านน่บนี้นะเมื่ตอนอาเมนอยู่เมื่อหลาน้ารถออก7:30นเนาะเห็นบงประมาณ7:30นแหละตอนนี้ก็7:00นแต่ว่ายังมืดๆอยู่อยู่ในรถเขาเจ้ายังบ่เปิดไฟจ้ะแม่อยู่กมน่นค่ะ ธรรมดาสามโมงก็ะหอดหลงกางแลนน้วเนาะแต่ว่าตอนนี้ประมาณสี่วโมงข่ายนะที่บอกเพราะว่าออกตั้งแต่จิตมงคล ตอนนี้น้องรถฮอดรองสายแล้วเนาะเมาราถรถจนางาสบายดีนนทุกคนมาบานแล้วตอนนี้น้องรถมาฮอดเหื่แล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา12โมงเครื่องก้านึ้โมงยังเนาะซึ่งออกเตเวียงจันฮันแมนเจ็ดหมู่เจ็ดโมงเครื่องจนมาฮอดพี่ป้าทุกคน ก็เคยนั่งรถด,ดดปันน้จเทื่อซึ่งขึ้นอยู่คิวรถใส่เนื้อเนาะแต่แตและเทื่อน้องรถขี่แต่ใส่ไตอันเทื่อนี้บางทียุใส่เนื้ออะไรก็เลยว่าขี่นรถมีเขาเจาจอดมาจนสุดทางเลยกว่าจะห mm hmm. อดเหือน,น <laughs> จนว่าเกือบห้าหกสโมงมติบอกกว่าจะหอดลองศาดนอะ่ะ mm hmm. เคยขี่รถตั้งแต่สมมามสโมงมาเมื่อนี้จนว่าเกือบหอดห้าหกสโมงเนาะเ mm hmm. บิง่ง จอดขนสุดทางรถกระแออัดเมารถจนอยากนอนก็อยากนอนเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเอาคนไล่ละบุมีบอนนั่งนะต้องได้นั่งตั้งเสิร์ฟอีกอย่างเลย้กว,วก็หากระหอดช่วงช่วงสิบสองโมงครึ่งมาหอดเฮือนนี่กันหนึ่งโมงยังเนาะซึ่งน้องลีกับน้องน้อง,องยู่อ่ะน้องลีกับน้องยู่เนาะปิดตอนเราหากัมาหอดพอดีแจ็คหน่อยกระิไปกินขาน้าวนำจุ น้องๆขาเจ้เนาะเห็ดย่างกลิ่นเกาะพันปลาวะข้าเจ้ากำลังเกี่ยมเห็ดกินเขาตอนนี้กำหอดเธอแล้วเมื่อยเมารถมองรถอย่างแรงสำหรับคลิปนี้บุมียังเนาะทุกคนรถคิดว่จาจะทายระหว่างทางมาให้เบิง่งพอดีเมารถเมื่อยอเลยก็เลยไม่ทายนอนรับมาหอดบ้านพี่จึงคิดพอเนาะ ำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดเสกกดซับสไคร้เด้อที่สำคัญกดกระดิ่งกำนอลทุกคนคือคลิปนี้จะบายาวเนาะสันส้นเพราะว่ารถลืมทายฝากทุกคนกดไลค์กดเรกกดซับสไคร้ซองน้องรถจนานล้องสารเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถเฮ็ดคลิปต่อไปเนะาะเดี๋ยวฝากทุกคนไปกดไลค์ซองน้องรี่สาวลาวล้องซานเด้อเพราะว่าน้องรี่เปิดซองใหม่เนาะทุกคนอาจกันอย่างโบกมืป,ปันใดบา,บายเจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน For you, for you